มาวินที่หลบริมน้ำเอามอบตัวซะ นายโดนล้อมแล้ว ถ้านายไม่ยอมมอบ
มันมอบแล้วพี่มันมอบแล้วมันมอบแล้ว
ถ้านายไม่ยอมมอบตัวถ้านายไม่ยอมมอบตัวเราจะจับนายทรมานตูด
อ๋อมันไม่ได้เอาอะไรมาหรอ
ยัดกระเป๋าเลย
ฮัลโหลนาย เล่นใหม่เหรอ
มันไม่มันพิมพ์พี่มันสงสัยไม่มีไมค์
นายเล่นใหม่เหรอเอ้ยหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดไม่หยุดยิงนะ เอ้ยหยุดนายเราจะให้ปืนไม่เอาเหรอ
ขึ้นหลังคาบ้านแดงได้แล้ว
โอ้พี่เล็กโหด
คุยไม่รู้เรื่องเลยนายเนี่ยเด็กดื้อ
ดูมันพิมพ์อยู่ภาษาอะไรก็ไม่รู้
สังคมอะไรเล่านายมาบอกอ้างสังคมสังคมบอกให้นายหยุดนายหยุดนายไม่หยุดอ่ะอย่างเนี้ยเขาเรียกขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เปล่า ยังมาพิมพ์สังคม
ขยะอะไรวะ
ไปเกิดใหม่ซะ
เฮ้ยใครรับไว้
เนินมาตัวหนึ่งนะ วิ่งตามหลังมาไม่เห็น
หนึ่ง สอง สาม แตก
แตก
แตกหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่
เอาเอ็มดีลงนะ
หินหนึ่งนี้นะ เข้าไปหินหนึ่งตัว
แตกไหมแตก กลางโลกแตก
มันเลยตัวนึงใช่ป่ะมันตายแล้ว
มูเซอร์
หนึ่ง
เข้ามา อ๋อเห็นละ
แต่
ตาย
แบบยี่เสีย
ใครเกิดหลัง
หนูค่ะแต่หนูไม่มีปืน
ไอ้ดำยิงจากข้างหลังนี่
ข้างหน้าก็มีพี่
พระเอกอิงมาช่วยแล้ว
บอกว่าไม่ยิงไม่ยิง
ไม่แตกพี่
ใจเย็นดิ
ดูลูกกระสุนด้วยฮะ
แตก
แตกแล้ว
ของผมยังอยู่ไหม
อยู่ลงมาเก็บเอา
ไม่เห็นผมเว้ย มาวินอะ
อยู่ตรงต้นไม้สามแยกเลยต้นไม้สามแยกเลย
บ้านแดงสองมันไม่เห็นพวกเราพี่มันคิดว่ามันมีคนคนเดียวแน่เลย เฮ้ยมันลงมาแล้วแดงสอง
ไอ้บอลระวังหลังเลยนะเว้ย
หลังหลัง หลังพี่เล็กหลัง
โอ้ย
ลาก่อนพี่
โอ้ยติดโล่เนี่ยโอ้ย
หนีลบแล้วหนีลบ
เมื่อกี้กระโดดหลบติดโล่อะ
หลังเข้าหลังเข้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนียนตัวเดียว
มันรอให้เพื่อนอ้อม เพื่อนมันเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
ไปสอยหลังอีกดิ
โอ้ยกูกระตุก
จะตาย
บอลขวา
อะไร
ขวาหน้าถังขยะเนี่ยขวาบอล ไอ้บอลเอ้าใครวะ
ดิดมาแล้วพี่
พี่กี้เหรอ
ผมดิดนานแล้ว
ครับ
เว้ยไอ้บอลไอ้เหี้ยมึงหนีทำไมวะ
ผมดิดนานแล้ว บอลแล้ว